เขาอยากให้ต้นคลิปอะมันเป็นเหมือนแบบ อึกอักอึกอักอะ
กึกกักกึก
ยังไงอะ
กึกกึก
เข้าใจปะ แบบเหมือนเล่นกันรักกันอะแบบอึกอักอึกอักอะ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นคลิป Q and A ไม่เคยทำเลย
ใช่
ไม่เคยทำเลยตลอด สาม ปีที่ทำช่องนี้มาเป็นช่องคู่ด้วยที่ไม่เคยทำ
ทำ
Q and A
ยกป้ายไง
คลิปคลิปที่สามอะนะ
เออยกป้าย
ยกป้าย
ไม่ อันนั้นไม่ใช่ Q and A Q and A คือมาถามตอบ แต่ถ้ายกป้ายไม่ใช่นะ
อ๋อ
เคยทำ
คือเล่นเกม เคยทำอันหนึ่ง
ตอนเปิดคลิป <laughs> เปิดช่อง
คลิปที่สามแต่ตอนเนี้ยซ่อนไปแล้ว
เปิดช่องใหม่ๆใช่ใช่
ใช่ป่ะเขาซ่อนไปแล้วเนาะ อย่าไปดู <laughs> เขินอะไรคลิปนั้นไม่อยากที่จะเอาขึ้นมาเลยตลกมาก แต่ว่าซ่อนไปแล้ว
มีไมค์ด้วยตอนนั้น
เราจะมาทำคลิป Q and A อี พี หนึ่งกันนะคะ เมย์จะไม่แย่งการพูดแล้วจะให้การพูดเยอะๆบ้าง รู้ป่ะมีคนบอกว่าสงสารน้องผู้ชาย
ต้องมี อีพีด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะอ๋อคลิปเสี่ยวมี่อะนะ
ไม่ได้พูด เออ จะไม่พูดแล้วนะ แล้วคลิปก็จะเงียบ โอเค เราจะมีผู้ช่วยสองคนเดิมก็คือมินกับโมดอยู่หลังกล้องนะคะ ในการที่อ่านคำถามที่เมย์ได้ทำลงใน ไอ จี Story ไปให้ โอเค เริ่มเลย
แนะนำตัวจ้าชื่ออะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่แล้วก็จบมาจากคณะอะไรเป็นคำถามยอดฮิต
อันนี้เหมือนเป็น fifty fact เลยอะ
ก็แนะนำตัวก่อนไงเข้าใจป่ะแบบรวบสามคำถามไว้ในหนึ่งเดียว
อ๋อ ชื่อเมย์นะคะ
ชื่อก้านครับ
อายุปีนี้ ยี่สิบหก ปีเท่ากันเราห่างกัน
เท่ากัน
สาม เดือน การแก่กว่า
ต้อง
สาม เดือน
จบมาจากคณะอะไร
จบมาจากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมมสว
วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม
ค่ะ เอกเหรอ เออ สื่อสารเพื่อสุขภาพ แต่ของการจะเรียนเป็น
คอมพิวเตอร์เพื่อการสื่อสาร
อืมคนละเอก
โอเค
ใช่
กันนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้เป็นคำถามยอดฮิตแล้วก็หลังๆก็จะเป็นคำถามที่เรามองว่ามันจีจาดนะจ๊ะ
จีจาร์ด
จีจาดก็อย่างแรกคนถามเยอะมากว่าทำยังไงให้คบกันได้นานคะแล้วก็ตาแป๋ว
การตอบ
ทำไม่รู้ก็ ไม่รู้ดิก็ทำทุกวันให้มันเหมือนเดิมทุกวันอะ สุดยอดปะคมปะ
ขอแบบขึ้นแสงไฟแบบหมุน
เหมือนจะคม เหมือนจะคมก็ไม่รู้ดิไม่ได้มีแบบ
รอบ
ขึ้น
มากไปน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่แบบธรรมดาไปเรื่อยๆ
ก็จริงอะ
ไม่รู้ดิ
การคือแบบไม่มีเซอร์ไพรส์ก็คือไม่มีเซอร์ไพรส์
ก็มีบ้างไง
จำวันครบรอบก็ก็ได้แต่ก็
เซอร์ไพรส์เจเมย์วันนั้นนี่มันเกิดอะที่หนูต้องตื่นมาตอนเที่ยงคืนอะ
อ๋อ
อุ้ยเกือบหลับ
เออเกือบหลับไปแล้ว
มันมีแค่ไม่กี่ครั้ง แต่สำหรับเมย์เมย์มองว่าอาจจะเป็นอะไรที่มันเข้ากันได้มั้ง คือก้านอะไม่ใช่ทุกอย่างที่จะเข้ากับเมย์ได้ เมย์ก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะเข้ากับก้านได้ แต่มันจะมีอะไรที่คล้ายๆกันแล้วมาอยู่ด้วยกันแล้วมันสามารถอยู่ด้วยกันได้อะเมย์มองว่าเราเหมือนเพื่อนกันด้วย ใช่ปะมันเป็นวัยเดียวกันที่เราสามารถพูดคุยกันได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งแบบพี่ก้านคะน้องเมย์ขออะไรอย่างนี้หรือแบบอะไรอย่างนั้นนะ
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นว่าเราคบกันแนวคล้ายๆเพื่อนกัน
รู้จักกันได้ยังไงคะน่าจะเสียงอย่างนี้เลยแบบคนถามอะ
รู้จักกันได้ยังไง ความจริงคือเราเรียนคณะเดียวกันก็จริงอะแต่ว่าเมย์กับก้านอะไม่เคยที่จะได้เรียนด้วยกันเลย คือในคณะเมย์มันจะมีหลายๆสาขาใช่ไหม แต่ละสาขาก็จะมีการแบบสุ่มที่จะได้เรียนคู่กันเรียนด้วยกัน แต่ว่าสาขาที่เมย์เรียนกับก้านเรียนอะไม่เคยที่จะมี moment เรียนด้วยกันเลย แล้วรู้จักกันได้ยังไงก็เพราะว่าอาก้านตอบ
รู้จักกันได้ยังไงก็เพราะว่าเธอมากดไลค์เขาก่อนเธอมากดไลค์เขารัวๆเลยเขาก็เลย
Facebook เขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้กดไลค์รัวๆ ถ้าเธอพูดอีกกี่ครั้งเขาก็จะยืนยันว่าเขาไม่ได้กดไลค์รัวๆอะไรนะ
กดไลค์เสร็จแล้วเขาก็ไปดูว่าเอ้ยใครมากด
กดไลค์
ไม่ต้องเธอไลค์เขาก่อนคือวันนั้นเป็นวันที่เมย์เมย์อยู่ที่บ้านไม่มีเรียนแล้วเสร็จปุ๊บเมย์แชร์คลิปของเธอเที่ยวไทยเป็นคลิปที่ป๋อมแปมกำลังที่จะอย่างเงี้ยในน้ำอ่ะเคยดูใช่ปะ
ไลค์ตั้งสองสองสามรูปวะ
เคยเลย
เออแล้วมันขำมากแบบขำที่สุดในโลกแล้วนะตอนนั้นอ่ะก็เลยแชร์ปุ๊บไม่ถึงหนึ่งนาทีมีคนนึงตึ้งตึงไลค์อ่ะแล้วตอนนั้นคือมันเป็น feel ที่ว่างๆอยู่ก็เลยกดเข้าไปดูยายคนนี้ว่าใครมาไลค์แล้วฉันก็เลยกดไลค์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 ในโพสต์แบบเหมือนอารมณ์แบบส่องอะทุกคนเข้าใจปะคือส่องหน้า
ไม่
นี่ไง
feed
แล้วส่องทำไมต้องไลค์อ่ะ
นี่ไง
ก็แบบไม่
ก็คือถ้าส่องก็ไม่ต้องไปต้องไลค์ก็ได้เว้ย
ไม่ได้ไลค์ทุกโพสต์นะเว้ยไม่ได้ไลค์ทุกโพสต์นะตรงนั้น
ก็อย่างน้อยก็ไลค์แล้วมากมากกว่าสองปลากล้าไปเสร็จไหม
ก็อันไหนที่น่าสนใจก็ไลค์
มากกว่าสองไหม เออ ดู
เออ
ก็แค่ไลค์ก็แบบเอออันนี้ตลกดีเอออันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจแล้วก็ออกไป
เออ ใช่
เอาจริงอะพี่การจะไม่คิดอะไรเพราะพี่การเป็นคนชอบดูอะไรในเฟซอยู่แล้ว
เออ
เออชอบดูอะไรตลกตลกเออ
แค่โอ้มันตลกว่ะก็กดไลค์แค่นั้นจบ
ใช่ ใช่
อะไรแค่นี้
เอาก็ก็เจ๊ก็แค่ว่างเจ๊ก็เลยเข้าไปในเฟซการ
คำถามคลาสสิกต่อไปก็คือมีแผนว่าจะแต่งงานกันหรือยังคะ
การตอบละกันการเป็นคนที่พูดถึงเรื่องนี้มากกว่าหมี
อ่ะ
เออถ้าเกิดแบบเผื่อใครอยากที่จะรู้เพราะว่าคู่บางคู่อาจจะแบบผู้หญิงถามมากกว่าแต่นี้คือผู้ชายเรียกร้องมากกว่า
ก็มีก็คิดไว้บ้างอะไรอย่างงี้ก็ไม่อยากให้เกินสามสิบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมเพราะว่าตอนนี้ก็ยี่สิบหกแล้วแต่อีกตั้งสี่ปี
ใช่ใช่ แต่ว่าอยากให้แบบมีบ้านมีอะไรของตัวเองก่อนไงแล้วถ้าแต่งก็เลยแต่งเข้าบ้านเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้น
น้องต้องเสียใจแน่นอนไม่มีเขาอยู่
พี่การจะฮุบห้องนี้
เออหนูก็จะคุ้มมัน
โอเคคำถามเชื่อมโยงมากก็คือมีคนถามต่อกันพอดีว่าแบบมีแผนแบบในการสร้างบ้านแล้วก็อยากได้บ้านแบบแนวไหนประมาณนี้
อืมแนวบ้าน
เมย์จะขึ้น Pinterest ที่เมย์ปักเอาไว้ให้ก็คือคิดอยู่
สถานที่แถวแถวก่อนปะแบบ
อ๋ออยากอยู่แถวนี้อยากอยู่แถวบ้านเดิม
แถบชานเมืองอะไรอย่างเงี้ย
รามคำแหงดินแดนแห่งเราอีกอย่างหนึ่งคือเมย์ไม่อยากไกลครอบครัวเมย์ด้วยไงแต่ก้านอะ
ได้หมดไม่ได้ซีเรียส
เออถ้าอยากได้แนวไหนเดี๋ยวเมย์จะขึ้น Pinterest ตรงนี้ไว้ให้เพราะเมย์ก็ปักปักไว้บ้างแต่ไม่ได้จริงจังขนาดที่แบบอีกสองปีต้องมีบ้านแล้วนะจ๊ะหรืออะไรงี้นะแต่แค่แบบดูดูการดีไซน์มากกว่าว่าอยากได้แนวแนวนี้
อืม ก็ต้องคิดคิดไว้บ้างแล้วอะไรเงี้ย
อืม
โอเคต่อไปเขาถามว่าอยากมีลูกชื่ออะไรคะ
ก็ซัมเมอร์โรซี่ไม่อยากเลยอะ
เอ้าไหนบอกว่าสลังเฮโย
เอาจริงๆจำไม่ได้แล้วว่า
เออ
ซาร่าเฮโย
แล้วเราคิดเองหรือ
สลังเฮโย
ไอ
เปล่า
เจ
รีน
เจเมย์เขาพูด
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่ไม่รู้คือในอนาคตก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงจะมีหรือเปล่าหรือว่าจะจะยังไงอ่ะ
ขอร้อง หนูบอกแล้วให้ชื่อจุ๊บแจงจบคลาสสิก
เอาจริงเผลอๆตอนนั้นคนที่มีอิทธิพลสุดอาจจะเป็นแบบป้าม้าอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ตั้งตามดวงตามนู่นตามนี่อะไรเงี้ย
จุ๊บแจง เออใช่ ใช่ใช่หนูว่าเวลาแบบมันมันเชื่อมโยงหลายคน
ไม่ ทุก
เออใช่
เนี่ยหรอปะ
คนไม่มีสิทธิ์ที่จะมา
ใช่
หนูเลือกไว้แล้วจุ๊บแจง
ขัดขวางความคิด ไม่แกไม่เกี่ยวเลย
แจ้งเหรอ
เรามีลูกตัวเอง
จุ๊บแจง
ก็คือมีคิดคิดไว้แล้วเอาจริงๆไม่อยากได้ลูกแฝดแต่ก็คงไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงดูขนาดนั้นแต่ถามว่าอยากมีลูกไหมตอนนี้ถ้าพูดตรงๆก็คือยังไม่อยากมีเหตุผลก็คือเศรษฐกิจเอ่ยสภาพประเทศเราเอ่ยโลกเอ่ยอะไรหลายๆอย่างคือไม่อยากที่จะแบบมีเงินในการสนับสนุนการศึกษาของลูกในอนาคตให้ได้มากที่สุด
ใช่
เพราะเมย์คิดว่าการศึกษามันเป็นสิ่งที่สำคัญ คือไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนเก่งก็ได้ แต่อยากที่จะแบบให้เขาได้รับการศึกษาแล้วก็การเลี้ยงดูที่พัฒนาไปทางที่ดีกว่าแบบกว่าแบบปกติอ่ะอืม
อืม
โอเคคำถามเริ่มเจ้มจนขึ้นมาแล้วนะ
แจงต้องมีคอควายกับรันปะ
มีก็เป็นญาติกันก็ต้องมีแล้วเป็น
อ๋อ
แข่งว่าอะไรคอควายกับรันวะ
ทายาท มีคนถามมาว่าพี่คิดว่าเรื่องฐานะมีผลต่อความรักไหมคะ
หมายถึงคู่คู่เราเหรอหรือว่าโดย
ไม่ไม่ถึง
ที่จริงเขาถามคู่พี่การแต่ว่า
ทั่วไป
รวมรวมดีกว่า
ก็รวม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 ๆก็ได้แบบในความคิด
ถ้าหมายถึงรวมๆก็อาจจะมีผลนะจริงๆมันอยู่ที่ทัศนคติด้วยคือมันมีทั้งฐานะตั้งแต่เริ่มต้นของแต่ละคนกับทัศนคติในการที่จะหาเงินอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าฐานะไม่ดีแต่ว่าทัศนคติดีในการที่จะแบบขวนขวายหาเงินอะไรเงี้ย
คิดว่ามีผล อืม อืม
อันนั้นมันก็โอเคไงอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าฐานะไม่ดีแล้วก็ยังไม่คิดว่าจะทำให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยอันนั้นก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่
เมย์มองว่ามันมีผลมากๆ ทั้งในเรื่องการใช้ชีวิตสไตล์ต่างๆ คือมันไม่ผิดนะที่คนรวยจะมาคบกับคนจน แต่มองว่ามันมีอะไรหลายๆอย่าง ทั้งสภาพแวดล้อม การใช้ชีวิต ผู้คนรอบข้างหรืออะไรต่างๆ มันก็ทำให้มีผล อืม ในระดับหนึ่งนะ มันสามารถข้ามไปได้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ง่าย แต่สำหรับเราก็ไม่ได้มีผลอะไรปะ
ก็เราไม่ได้รวยทั้งคู่อะ
<laughs> เราเออเรากลางๆทั้งคู่อ่ะเออ
ฐานะดอนเดียวกัน
เออ
ก็เลยแบบไม่ไม่ได้มีผลอะไรก็ใช้ชีวิตได้แบบปกติเป็นแบบคนแบบเรียบๆง่ายๆอยู่แล้วเออไม่ได้หวือหวา
เออ ทั่วไปปกติ ใช่ใช่ ก็คือยังซื้อของลดราคาปกติทั่วไป
ของจริงเปิดเผยอ่ามีคนถามว่าบอกพ่อกับแม่ยังไงคะเรื่องมีแฟนแล้วก็พาแฟนมาเปิดตัวกับที่บ้านครั้งแรกยังไงให้ไม่เคอะเขินคะ
<laughs>
วันลอยกระทง
เอ้ยลอยลอยกระทง
ถ้าถ้าเปิดเผยกับที่บ้านตอนนั้นเราคบกันเท่าไหร่แล้วนะ เดือนเดียว เพราะลอยกระทงน่าจะเป็นพฤศจิป่ะ แต่เราคบกันตุลา
ใช่ใช่
หนูทราบก่อนลอยกระทงตอนที่เจ
ใช่
หมายถึงมาเปิดตัว
เมเอารูปจมูกพี่การมาอ๋อมาเปิดตัว
เปิดตัว เออ วันนั้นก็ปกติอะก้านจะมาส่งเขาที่
ลอยกระทง
Airport Link อยู่แล้ว แล้วทีนี้ก็แบบมันเป็นวันลอยกระทง แล้วไอ้ตรงที่ใกล้ๆ Airport Link สถานีที่เมย์ลงเป็นประจำอะมันมีเป็นคล้ายๆบ่อทะเลสาบหรืออะไรสักอย่างอะบ้านเมย์อะจะไปลอยกระทงกันที่นั่น ก็เลยถามก้านว่าเออมาลอยกระทงไหมอะไรเงี้ยก้านก็มา แล้วคือสภาพวันนั้นให้เขาขึ้นรูปไหม
ขึ้นก็ได้
ขึ้นรูปตรงนี้ก็คือก้านก็จะแบบ
ขึ้นแป๊บเดียวพอนะ
<laughs> หยุดได้รู้ยังว่ามันสามารถหยุดได้
เออโอเค
โอ้ย
ก็ก็คือเขินไหมก็คือเขินกันทุกฝ่าย ตอนนั้นมินเป็นไง มินเจอพี่ก้านครั้งแรกอะ
ทุกคนเงียบทุกคนเงียบหมดพอขึ้นรถ
หนูดีดหนูรู้สึกว่าหนูดีดมากวันนั้นอะเวลาเจอแบบรู้สึกเขินแทนทั้งที่หนูจะเขิน
ดีดคืออะไร
เออใช่ป่ะ
ทำไมวะ แล้วหนูก็นั่งรถแล้วหนูก็แบบเฮ้ย
ไม่มีใครพูดอะไรอ่ะ
คนนี้คือผู้ชายที่แบบเจมีพาเข้าบ้านแหละอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เออปกติจะไม่มีผู้ชายคนอื่นใช่ป่ะเออ
ไม่มี หนูอยู่ป ห้าเขาจะตื่นเต้นมากแบบตื่นเต้นมากโบคือแบบ
<laughs>
ต่อมานะจ๊ะเคยตดใส่กันก่อนไหมคะแล้วใครเป็นคนตดใส่กันก่อนก็คือเหมือนใครเป็นคนเริ่มการกระทำอันนี้โอเค
เขาแหละทุกอย่างคือเป็นคนที่เปิดเผยทุกอย่าง
ใช่
ถ้าจะคบกับฉันเธอต้องรับสิ่งนี้ให้ได้คือมันเป็นเรื่องปกติป่ะที่ถ้าตดหรืออะไรเงี้ยมันก็เฮฮาตลกตลกอะไรปกติจริงไหมทำอย่างกับเธอไม่เคยตดใส่เขาอะ
ใช่ ไม่เคย
และกลิ่นก็แบบ
ไม่เคยตดใส่ไงคือตดเฉยๆอ่ะกลิ่นมันไป คือว่าตดเฉยๆแล้วกลิ่นมันไปแต่ว่าไม่เคยแบบหันตูดไปใส่อะไรอย่างเงี้ยไม่เคย
แต่ แต่เจเมย์น่าเกลียดมากอยากให้หนู
แต่เนี่ย ตัดออกแน่นอนเลย
เจเมย์น่าเกลียด
ตัดออกแน่นอนเลย
ทะเลาะกันบ่อยไหมคะแล้วมีวิธีจัดการกับการทะเลาะยังไง
ทะเลาะกันบ่อยไหมถ้าช่วงแรกๆทะเลาะกันบ่อย มาก
หนักด้วย
มากแบบมากแล้วแต่ละเรื่องก็เป็นเรื่องแบบ
จิบจอย
จิบจอยไหมเรื่องเกมเป็นเรื่องแบบ basic อะที่ที่ที่เราคบกันใช่เรื่องเกมที่เธอไปนอนหอเพื่อนหอหอนีน่ะแล้วเธอก็ไปสมาคมเล่นเกมกันแล้วเธอไม่สนใจเขาอะ
เรื่องเกมเหรอ
ยังมีแชทอยู่ใน Facebook อยู่เลยเธอเลื่อนขึ้นไปเนี่ยทะเลาะกันไม่รู้ทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้คือส่วนมากมันจะเป็นเรื่องแบบจุ๊บจิ๊บแบบทำไมเธอไม่สนใจเขาทำไมเธอไม่บอกทำไมเธออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ถ้าตอนนี้ส่วนมากจะทะเลาะกันเรื่องงานอาจจะเป็นเพราะอายุมากขึ้นแล้วรุ่นนี้นั่นแต่ไม่ทะเลาะกันแบบทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยนะแค่แบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเฉยๆอะไม่ได้มีอะไรมากอืม
สมาคมเล่นเกม อ่า อืม
โอเคงั้นแบบถ้าสมมติเวลาทะเลาะกันใช่ปะเราทะเลาะกันอ่ะก็คือแบบโกรธกันแบบไม่คุยกันนานสุดกี่วัน
อืมไม่เคยแบบไม่คุยกันเลยอะวันวันไม่ถึงวัน
เขาเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วไงเออ
แต่มันมีนะแบบโกรธตอนกลางคืนเงี้ยแล้วก็เงียบข้ามคืนไปแล้ว
อ๋อข้ามคืน มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็หลับอ่ะก็ไม่สนอ่ะ
ไปนอน
<laughs> แต่ถ้าเกิดแบบข้ามวันหลายวันอะไรเงี้ยไม่มีเพราะมีแบบแค่แค่ไปเจออะไรเรื่องตลกกลับมาก็รู้สึกหายโกรธไปแล้วแต่เธอก็
ก็ไม่นานแป๊บเดียว
เออใช่ใช่ไม่นาน
อืม
โอเคแล้วมีคนถามว่าแบบอันนี้คือแบบไม่ได้ทะเลาะกันนะแต่ว่าเคยไม่คุยกันนานสุดกี่วันแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่คุยอ่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย
แบบก็คุยกันตลอดใช่ปะ
อืม
ก็มากสุดอาจจะครึ่งวันแบบการไปทำงานหรือไม่ก็แบบต่างคนต่างทำงานมีสมาธิกับการทำงานอะไรก็แค่นั้นเลย
ใช่
ไม่ได้แบบหนีไปไหน
มีคนบอกว่าถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งนอกใจจะให้อภัยหรือจะเลิกกันคะ
เธอตอบกันแล้วกัน
เขาเหรอ
เขาเคยถามเธอแล้วเธอบอกว่าเลิก
อืมเขาเลิกเลยเป็นเขาเป็นคนที่ถ้าสมมติว่ารักก็คือรักมากใช่ปะแต่ถ้าสมมติว่าแบบมันมีอะไรที่เกี่ยวกับอีกคนหนึ่งเข้ามาก็คือจะตัดได้เลยอ่ะเพราะว่ามัน
จริงเหรอตัดได้เลยเหรอ
ไม่ใช่เป็นเรื่องของเออเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนอ่ะใจมันไปที่อื่นแล้วเข้าใจปะเออถ้าสมมติว่ามันมีครั้งหนึ่งมันก็ต้องมีอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม ถ้าเกิดเขามาขอแบบขอร้องเธอแบบผิดพลาดไปแล้วอะ
ไม่รู้อ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยพูดได้เว้ยแต่ถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์จริงๆก็อาจจะไม่รู้ดิ
อ่า เขาว่าเธอต้องแบบวิ่งหนีเขาอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
วิ่งหนีแบบไม่ยอมคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเขาอะเขาเคยที่จะแบบเคยคิดนะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงแต่เขาก็รู้สึกว่าแบบมันต้องเกิดจริงๆก่อนอะแต่ถ้าเกิดเป็นเขาเขาอาจจะให้หนึ่งครั้งแต่ว่ามันก็จะจำไปตลอดอะ
หนีไปอยู่คนเดียวกัน ใช่ใช่ มันเหมือนจะเป็นเรื่องที่แบบกลายเป็นแผลเป็นไปแล้วอ่ะ
มันเป็นภาพจำอะ เออ
ใช่ป่ะเออ
ใช่ เป็นแผลเป็นที่แบบใหญ่มากๆก็เลยคิดอยู่ว่าก็อาจจะเดินหน้าก็แบบช่างมันเถอะในเมื่อเขาเลือกแล้วอะไร
อืม
โอเคมีคนถามว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนของแฟนค่ะคือรู้สึกว่าเราไม่ค่อยรู้จักเพื่อนของเขาเลยพี่ว่ามันสำคัญไหมคะ
สำคัญ
พี่การว่าไง
ก็สำคัญมั้ง
รู้ไหมก้านไปเล่นบาสชอบไปเล่นบาสเล่นไม่ว่าแต่ก้านเล่นกับใครไม่เคยบอกไม่เคยพาไปที่สนามบาสคือเคยไปตอนสมัยมัธยมเอ้ยเคยไปสมัยตอนมหาลัยที่ไปนั่งรอก้านเล่นบาสแต่ไม่รู้เลยว่าในนั้นเขาคือใครบ้างแบบมีรู้จักแค่แบบสองสามคนแล้วแบบเออคือสังคมเล่นบาสสังคมเพื่อนจะไม่ค่อยรู้จักแต่ก้านรู้จักเพื่อนของเมย์ทุกคนเน้นว่าทุกคนเลย
เขาพูดบ้างใช่ป่ะ
ไหนบอกว่าสำคัญไงเออ
ตาเขายังตาตาเขาแล้วใช่ป่ะ <laughs> ก็คือตอนเล่นบาสอันนั้นคือช่วงคบกันใหม่ๆเลยนะช่วงนั้นจะเป็นคนที่หึงที่ห่วงมากคือไม่ชอบให้แบบให้ผู้ชายคนไหนมาเจอมาเห็นเลยเว้ยแล้วในสนามบาสก็จะมีแต่อย่างจริงๆไอ้ช่วงนั้นอันนั้นช่วงนั้นไง
คนเวอร์อะ รู้เขารู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงอะตอนนี้
อันนั้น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 ช่วงนั้นอันนั้นช่วงนั้นทุกคนผู้ชายหลายคนก็น่าจะเป็นอะแบบมันหึงมากอะไรเงี้ยแล้ว
<laughs> เออ เอาอะไรมาหึงเขาวะ
เออจริงๆจริงๆแล้วในสนามบาสก็คือผู้ชายเยอะแล้วมีแต่พวกคณะ ภาระคณะอื่นนู่นนี่นั่นเยอะอะก็เลยแบบไม่อยากให้มาก็คือแบบเอ้ยเดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างนี้
เขามานั่งรอหน้าประตูเลยนะ
เออนั่นแหละเขา
เพราะเขาอยู่คนเดียว
ก็นั่งรอหน้าประตูเขาก็ออกไปเลยไงใช่ป่ะล่ะให้รอแป๊บเดียว
ไงหึงขี้หึงมาก่อนปัจจุบันเป็นไงไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
ชินแล้วชินแล้ว
โอเคมีคนถามว่าเคยเกิดการเบื่อกันในความสัมพันธ์ไหม
เรื่องปกติของความสัมพันธ์ในทุกๆความสัมพันธ์อยู่แล้วเป็นพ่อแม่ลูกยังเบื่อกันเลยพี่น้องก็ยังเบื่อกันเลยแฟนยังไงก็ต้องเบื่อมันเป็นแค่ความรู้สึกแบบไม่ได้เบื่อแบบเบื่อหน่ายเบื่อแบบขยาดหรืออะไรเงี้ยมันเบื่อแบบเบื่อ
เดิมเดิม
เออเดิมนะอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเบื่อแล้วต้องหนีไปเปลี่ยนใหม่อะไรอย่างงี้นะ
โอเคคำถามยอดฮิตพี่เมย์กับพี่ก้านอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่าคะ
อยู่ไหม
อยู่
อยู่ก็แย่แล้วอยู่อะไรล่ะอยู่กันคนละบ้านนะคะทุกคนคือหลายคนนะชอบเข้าใจว่าเมย์กับการอยู่บ้านเดียวกันอาจจะเป็นเพราะมาเจอกันบ่อยหรือเปล่าก็ไม่ได้เจอบ่อยนะอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งแต่ว่ามาทีนึงก็คือมาบ้านเมย์ไม่ได้แบบไปข้างนอกเพราะตอนนี้โควิดใช่ไหม
ไม่ได้บ่อย ใช่
มันก็เลยอาจจะมี moment ว่าแบบอยู่ด้วยกันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้แต่คือแยกกันอยู่ไม่ได้แบบอยู่บ้านเดียวกัน
ให้เลือกอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่
เขาแต่งก่อนอยู่อ่ะ
เขาแต่งกันอยู่อยู่แล้วใช่ป่ะก็ต้องมีบ้านก่อนแล้วค่อยแล้ว
ไม่บางคนเขาอยู่ด้วยกันก่อนแต่งไงเดี๋ยวเนี้ย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ด้วยไงเขาคิดว่าเขาแต่งก่อนอยู่ส่วนมากนะตอนเนี้ยเขาจะมีความคิดว่าแบบหลายๆปัจจัยในการที่ทดลองอยู่กันก่อนว่าจะอยู่กันรอดไหมเพราะเวลาเราอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ปะ
อืม
เราจะมีอะไรมากกว่าในการที่อยู่กันแบบแป๊บเดียวเจอกันบ้างหรืออะไรเงี้ยเออแต่เมย์คิดว่าเมย์อยู่กับการได้อะเพราะเมย์รู้ถึงเบื้องลึกของนางว่านางเป็นคนยังไงมีการใช้ชีวิตยังไง
อืมอืมอืม
คือขอแต่งงานบอกจะซื้อที่อุดให้พี่การแล้วก็ตบไหล่สองทีสู้นะเมื่อเรางอนแฟนแต่แฟนคิดว่าเรื่องนี้ไม่ควรที่จะงอนอะแต่พี่ๆคิดว่าจะทำยังไงดีคะอยากให้เขาฟังมุมมองของทั้งสองฝ่ายบ้าง
คิดว่าแต่ละคนมันมีทัศนคติแล้วก็ยึดมั่นความคิดของตัวเองต่างกันอยู่แล้วอะ
ใช่
เออของเมย์ก็คือเป็นประจำแบบเฮ้ยฉันคิดอย่างนี้แล้วทำไมเธอถึงคิดอย่างนี้ใช่ไหมเออแต่มันก็ต้องแบบพยายามทำความเข้าใจว่าเหตุผลที่ทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นด้วยแล้วก็ปรับจูนกันคิดว่าอย่างนี้นะเธอ
ก็นั่นแหละจริงๆมันก็ควรจะพูดกันตรงๆป่ะ
แต่บางอย่างอะถ้าเกิดมันมันแบบมันไม่สำคัญหรืออะไรเงี้ยก็มองข้ามไปบ้างก็ได้นะ
บางทีมันเป็นการงอนที่แบบนิดหน่อยมากๆอ่ะเป็นเรื่องที่แบบไร้สาระมากๆแต่ว่าถ้าสมมติว่าฝั่งผู้ชายแบบง้อได้อะไรเล็กๆน้อยๆก็ง้อไปอ่ะเหมือนผู้หญิงเขาแค่ต้องการให้ง้อเฉยๆอะให้ต้องการอ้อนอ่ะ
จะพูดถึงเรื่องความจริง
ใช่นั่นแหละแค่นั้นเลย
เขาเกลียดเธอ
แค่นั้นเลย
คำถามสุดท้ายก็คือเคยบอกเลิกกันไหมคะ
เคยตอนคบกันได้หนึ่งวัน
ใช่เหรอหนึ่งวันเองเหรอ
ใช่ก็ตอนนั้นน่ะเหมือนเขาแบบงอนนะสมัยแบบคุกคิกคุกคิกอะแบบเฮ้ยแบบทำไมเธอไม่สนใจเขาเลยแบบอย่างนี้เลิกดีไหมอะไรประมาณเนี้ยแล้วการก็บอกว่าห้ามพูดอย่างนี้อีกนะอย่างนี้
จำไม่ได้อะ เออจริง
ใช่ใช่การเคยพูดแล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลยแค่เนี้ยแหละ
ไม่ชอบให้พูดคำว่าเลิกอะไรเงี้ย
เออก็เลยแบบไม่พูดก็แค่แบบตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจนะแค่แบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บเฉยๆอะแต่ก็การบอกก็เออเออก็ได้ไม่ทำกันแล้วก็ได้
ใช่ อืม
แค่เนี้ยแหละก็หมดแล้วนะคะทุกคนสำหรับคำถามก็ประมาณนี้แหละส่วนมากเมย์ตอบไปใน ไอ จี Story แบบบ่อยมากๆถ้าเกิดใครสนใจก็ไปติดตาม ไอ จี กันทั้งสองคนได้นะคะก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย